แม่เสียใจจังเลยนะ เมื่อกี้อัดอยู่ดีๆ มันก็หลุดไปซะอย่างนั้นนะคะ ไม่เป็นไรอ่ะเรามาต่อกัน เมื่อกี้เราถึงเรื่องของ special verb แล้วนะ บอกว่าเจ้าข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นกริยานะ excite เนี่ยแปลว่าทำให้จุดๆ เช่น A excites B คือ A ทำให้ B เนี่ยตื่นเต้น ในขณะที่กรณีข้อ สอง ข้อ สามเนี่ยทำหน้าที่เป็น adjective นะ ing น่า ed รู้สึก เนี่ยอย่างเช่นเนี้ยบอกว่า A is exciting ทีเนี้ย exciting เป็น adjective ทีนี้ทุกคนอย่าลืมว่า adjective เนี่ยจะต้องมี verb to be นำหน้าใช่ไหม อย่างเช่นตรงเนี้ย A is exciting ก็คือ A เนี่ยน่าตื่นเต้น เจ้านี่ก็จะแปลว่าน่าตื่นเต้นแหละ ซึ่งถ้าเกิด A อาจจะเป็น a book ก็ได้นะ a book is exciting บอกว่าเนี่ยหนังสืออันเนี้ยมันน่าตื่นเต้น ในขณะที่ถ้าเราเติม ed เข้าไปเนี่ยมันจะแปลว่ารู้สึก เช่น A is excited เห็นไหม excited เนี่ยลงท้ายด้วย ed เนี่ยก็จะแปลว่ารู้สึกและ A เนี่ยเขารู้สึกตื่นเต้นนะ ดังนั้นทุกคนเนี่ยก็ก็อย่าลืมใช้เอ่อเรื่องของ special verb ให้ถูกต้องด้วย ซึ่งเราก็เคยสอน special verb ไปแล้วรู้สึกว่าจะอยู่ลงไปคลิปล่างๆนะ กลับไปทบทวนกันได้ เอาล่ะ ถ้าตรงนี้เข้าใจเนี่ยก็กลับมาดูข้อสุดท้ายของเรานะจ๊ะ ข้อที่ แปด She isn't able to control herself คำว่า able to เนี่ยเป็น adjective เหมือนกันนะ able to แปลว่าสามารถ เธอเนี่ยไม่สามารถที่จะ control herself คือควบคุมตัวเธอเองได้ เธอเนี่ยนะ รู้สึกนะอะข้อนี้ขอเฉลยเลย ข้อนี้เลยต้องตอบว่าตื่นรู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าเธอคงไม่ได้น่าตื่นเต้นหรอกแต่เธอน่ะรู้สึกตื่นเต้น ข้อนี้ก็เลยตอบ excited นะ เป็น special verb ที่ลงท้ายด้วย ed แปลว่ารู้สึก ตัวเธอน่ะ she is always excited คือเธอเนี่ยรู้สึกตื่นเต้น แต่ประเด็นอยากจะขยายไง อยากจะขยาย adjective ว่ารู้สึกตื่นเต้นยังไง เกือบจะตลอดเวลา always คือแปลว่าสม่ำเสมอเนี่ย ก็จะขยายตรงนี้ว่าเกือบจะสม่ำเสมอ เกือบจะตลอดเวลา ดังนั้นข้อนี้จึงต้องใช้ adverb เนี่ย บริเวณตรงนี้ต้องเป็น adverb ก็เลยตอบ nearly นะคะขยายบอกตอบ nearly นะว่ารู้สึกตื่นเต้นเนี่ย เกือบจะตลอดเวลาเลย excited ขยายเธอคนนี้ว่ารู้สึกตื่นเต้นเป็น adjective นะคะ และ nearly เนี่ยก็มาขยายไอความรู้สึกตื่นเต้นตัวนี้ว่ารู้สึกเนี่ยเกือบจะตลอดเวลานะคะเอาล่ะ เอาเป็นว่าถ้าตรงนี้เข้าใจแล้วเราก็กลับมาเจอกันตรงนี้ ไหนล่ะคะอ่าทาปากแดงเลยเพราะว่าเปลี่ยนบรรยากาศกลัวคนเบื่อหน้านะคะ เมื่อเย็นก็ทาปากสีอ่อนไปนะคะ ตอนนี้ก็ทาปากแดงไปทุกคนจะได้ไม่เบื่อกัน มองกล้องนิดนึงนะคะหน้าอ้วนมากเลยช่วงนี้ทำไงดีนะ คือว่าก็วันนี้อุ๊ยอุ๊ยไม่อยากหน้าอ้วนอ่ะ ขอทำเป็นเหมือนตัวเองสวยหน่อยได้ไหมอ่ะอ่าได้ถือว่าตัวเองสวยแล้วเฮ้ยทำไมหน้าแก่ทุกคน เอาใหม่ซิทำไงให้สวยอ่ะ ลดน้ำหนักค่ะ มีใครบอกมาว่าลดน้ำหนักค่ะ นะคะอ่ะทุกคนมาช่างมันฟังเราพูดตรงนี้หน่อยดีกว่า ก็คือ ถ้ายังไงใครที่ได้ตามดูตรงคลิปด้านล่างเมื่อตะกี้เนี่ย คือเมื่อกี้เน็ตมาหลุดต้อง sorry มากจริงๆนะ ก็เลยมาต่อข้อ แปด ข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะ คือก็จะบอกว่าเรื่องของ adjective กับเรื่องของ adverb เนี่ย จริงๆ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบใช้กันแบบทุกวันโดยที่เราอ่ะไม่รู้ เราไม่รู้ว่ามันเป็น adjective แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็น adverb ด้วยออกไหมคือ คือเราไม่รู้อ่ะ อย่างเช่นเหมือนเราบอกว่าเนี่ย เธอสวยของแพงของถูกรถคันใหม่เอ่มคนชาติไทยอะไรอย่างเงี้ยพูดภาษาอังกฤษเนี่ยไอ้คำเนี้ยใหม่สวยรวยเก่งฉลาด สีขาวสีดำเอ่มอะไรอ่ะคนไทยเนี่ยไทยอย่างเงี้ยหรือแบบภาษาอังกฤษ คือคำพวกเนี้ยมันล้วนเป็น adjective หมดเลย เพราะว่ามันมีหน้าที่ไว้ขยายคำนาม คือไปเสริมคำนามให้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น เนี่ยเรียกว่า adjective ที่ในเรื่องของ adverb คืออะไรเนาะก็เดี๋ยวมาสรุปกันคือ adverb เนี่ยมันเป็นตัวที่ไว้คอยเออช่วยขยายคำกริยา ไว้ช่วยขยายตัว adjective ด้วยกัน แล้วก็ขยาย adverb ด้วยกันเองได้นะ ดังนั้นเนี่ยหลักการจำง่ายๆ คือ adjective จำไว้เลยตัวเดียวมันขยายได้แค่คำนาม ส่วนตัวที่เหลือถ้าจะขยายไปใช้ adverb โลดๆเลยแค่นั้นจบ นะแล้วก็ในข้อสอบเนี่ยมันก็จะชอบออกในเรื่องของ adjective กับ adverb เนี่ยสิ่งที่ขอเน้นย้ำเลยคือเรื่องของตระกูล high hard fast far late low long deep stretch อันนี้คือควรจำเลยนะว่า เวลาใช้เนี่ยไม่ว่าจะขยายนามหรือขยายกริยาอะไรก็ตามเนี่ยไม่ต้องเติม ly เพราะมันสามารถจะเป็น adjective แล้วก็เป็น adverb ในรูปเดิมของมันได้นะ high hard fast far late low long deep stretch แต่ถ้าอย่าง lately เนี่ยเติม ly ได้ แต่ตรงนี้ต้องแปลความหมายด้วย เพราะว่า lately จะแปลว่าหมู่นี้เร็วๆนี้ เช่น ที่บอกว่าใช้กับ present perfect tense เนี่ยกับเหตุการณ์จากอดีตถึงปัจจุบัน เช่น จะบอกว่า I haven't seen him lately คือฉันเนี่ยไม่ได้เจอเขาเลยนะ หมู่นี้เร็วๆนี้นะ ซึ่ง lately ก็จะเหมือนกับคำว่า recently นะ แล้วใช้กับ present perfect นะ โครงสร้างคือ has have บวก verb ช่องสามมายังไงก็ฝากไปทบทวนนะ หรือแม้กระทั่งคำว่า hardly เนี่ยคำว่า hard เนี่ยแปลว่ายากก็ได้ แปลว่าหนักก็ได้ แต่ hardly เนี่ยเป็น adverb เช่นกันนะ เติม ly เหมือนกัน แต่ความหมายเปลี่ยนไปและแปลว่าแทบจะไม่เนี่ย อันนี้ส่วนมากเราจะชอบใช้กับ present เอ่อ present con เอ้ยไม่ใช่ sorry เอ่อ present simple tense คือบ่งบอกความความถี่ของการกระทำเช่น I hardly um, I hardly do homework คือฉันเนี่ยแทบจะไม่ทำการบ้านเลยนะ hardly ก็เหมือนกับ rarely scarcely seldom barely อะไรแบบเนี้ย แปลว่าแทบจะไม่นะคะก็ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บอย่างอีกตัวหนึ่งเนี่ยสำคัญคือคำว่า good ที่แปลว่าดี good เนี่ยแปลว่าดี แต่พอเปลี่ยนไปขยายเป็น adverb เนี่ยต้องเปลี่ยนจาก good ให้กลายเป็น well เช่น I am a good girl ฉันเนี่ยเป็นเด็กที่ดี good เนี่ยมาขยาย girl เป็นคำนามว่าเด็กคนนี้ดีใช่ไหมแต่ถ้าอยากจะบอกว่าเนี่ย ฉันเนี่ยทำมันได้ดี คือทำเนี่ยมันเป็นกริยาจริงไหมดังนั้นตัวที่จะมาขยายกริยาก็ต้องเป็น adverb กฎเขาก็บอกว่า good เนี่ยต้องเปลี่ยนไปเป็น well นะ เป็น I did it well แบบนี้เป็นต้นใช่ไหม แล้วก็ตัวกลุ่มสุดท้ายที่เน้นย้ำว่าอยากจะให้จำนิดนึงก็คือเรื่องของบอกว่า เอ่อ เรื่องของอ้าวตายแล้วสมองเริ่ม blank ไปชั่วขณะก็คือเรื่องของไอ้นี่ตัวที่เป็น adjective ที่มันเติม ly อะนะ เติม ly ก็จริง แต่ตัวเขาเป็น adjective ตั้งแต่ friendly เป็นมิตรเงี้ย เช่น she is friendly หยก is friendly เนี่ยขยายหยกว่าหยกเป็นมิตรหยก is lovely หยกเนี่ยน่ารักนี่คือการชมตัวเองนะคะหยก is lively หยกเนี่ยเป็นคนร่าเริงนะคะ แต่ว่า he is lonely เนี่ยเขาเนี่ยเปลี่ยวเขาเนี่ยเหงา แบบนี้เป็นต้นเข้าใจ feel ไหมเพราะฉะนั้นก็ไอตัวกฎสามกฎอันนี้ไงก็ฝากให้ไปท่องกันนิดนึงไปดูแล้วก็ฝึกใช้บ่อยๆแล้วกันจะได้จำได้นะคะเอ่อมีอะไรน่าสนใจอีกไหมตอนนี้ที่คิดออกเนี่ย หลักๆก็คงจะมีอืมหลักๆก็คือมีประมาณนี้ละก็ฝากไปใช้กันเรื่อง adjective adverb อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ special verb เนาะที่เคยอัดคลิปสอนไปสมัยโบราณ แบบโบราณนู่นแล้วก็เลื่อนๆคลิปลงไปก็จะเจอเรื่องของ special verb เป็นเรื่องที่แบบบ่งบอกความรู้สึกอะเช่นแบบ ing หน้า ed รู้สึกอะออกบ่อยมาก ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดจับจุดได้แล้วก็ทราบกฎการใช้อย่างเงี้ย ทุกคนจะทำข้อสอบแบบเนี้ยได้สบายมากจริงๆ เช่นบอกว่า she she is interested in this book เนี่ย ใช่แบบ am interested in this book in this book ก็คือแบบฉันน่ะรู้สึกสนใจหนังสือเล่มนี้ใช่ไหม interested ลงท้ายด้วย ed เนี่ยมันแปลว่ารู้สึก หรือบอกว่า this book is interesting บอกว่าหนังสือเล่มนี้น่ะน่าสนใจมาลงท้ายด้วย ing ไง interesting ing เนี่ยมันก็เลยแปลว่าน่าน่าสนใจใช่ไหม อะไรแบบนี้เป็นต้นนะยังไงก็ฝากไว้ทบทวนแล้วก็ถ้าเกิดมีใครอยากเรียนเรื่องไหนอะไรก็ก็ส่งข่าวบอกกันได้คือยังไงเราก็ยังอยากสอนอยู่ดีต่อให้จะมีคนเรียนแค่คนสองคนนะคะยังไงเราก็จะหน้าด้านสอนต่อไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวพยายามจะหาแบบข้อสอบ feel อย่างเงี้ยมาทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเองก็สอน grammar ไปหลายเรื่องแล้วนะดังนั้นเนี่ยถ้าเราได้เอาแบบตัวโจทย์มาให้ทุกคนทำเนี่ยก็น่าจะน่าจะโอเคอยู่นะ feel good อยู่นะ แล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะ เราคงจะไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ปีใหม่นี้ก็คงอยู่บ้านอ่านหนังสืออ่านหนังสือกินข้าวกับครอบครัว ก็ถ้าใครจะไปท่องเที่ยวก็เหมือนเดิมค่ะแบบว่า นะคะ have a nice and safe trip นะคะ ก็คือเที่ยวกันให้ปลอดภัยนะ อย่าให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ โอเค แล้วก็น้องๆ baanjayyoke ทุกคนนะ ก็ดูแลตัวเองแล้วก็อย่าลืมเออช่วงนี้เนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ก็อย่าลืมแบบดูแลสุขภาพตัวเองด้วยจะได้ไม่ป่วยนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบาย